ที่ Marshalls นะคะ ก็จะเป็นร้านที่ขายของถูก แต่ก็จะเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อ เยอะให้เรามาเลือกนะคะ เป็นช่วงเซลล์ด้วย จริงๆในหัวพี่ๆเขาถามว่าอยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไร ไม่มีอะไรหมายถึงแบงค์ในหัวแบบว่าจอดำเลย ก็เข้าไปสักประมาณ ร่วมๆชั่วโมงได้ไหม ค่ะ ไม่มีอะไรไม่อยากได้
คืออย่างเอากลับยังไงก่อน
เออพี่ต้องไปซื้อกระเป๋าแล้วก็ใส่กลับไป
กระเป๋า เออ เฮ้ย
ไปค่ะ
อารมณ์เสียหมดไปเท่าไหร่
ต้องไปซื้อกระเป๋ามาใส่
ไปไปไป
ตู้
โอ้ย
แต่วิวหน้าห้างสวยมากเลยค่ะ
เฮ้ยแต่วิวสวยมาก เอาจริงๆนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นวิวข้างหลัง
เกสเฮาส์ที่แล้ว มันจะมาเอา
ก็เป็นเขา
เออมันเป็นภูเขาที่แบบเห็นใกล้ๆแล้วก็เห็นใกล้ๆแล้วมันสวยจริงๆนะอะจะสิว่าจังไหนวิวดี
ฮอลลีวูด ที่เราไป ไปนอนนี่ย่างช้อปปิ้งหลายปวดขานี่เห็นบ่นี่
ไหนว่าจะไม่ดูไง
เออ
ร้านที่สองแล้วนะอย่าบอกว่าจะพาเข้าไปร้านที่สามอีกนะ
อืม
ไม่มีละแต่ว่าเดี๋ยวตอนจบเราจะไปอีกร้านหนึ่งไม่แต่ไม่ใช่วันนี้
ไม่มีละ
แต่มันจะเป็นร้านที่แบบขายของเหมือนแมคโครอ่ะ
อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะคะทุกคน ข้างนอกมืดแล้วค่ะ คุณช็อปอะไรขนาดนั้นคะกี่ชั่วโมงเนี่ย
เออ อืมซื้อหากระเป๋าไปใส่
อันมันบ่พ่อกระเป๋าที่ใส่มามันก็เต็มแล้วไงค่ะ
อืม
คือเราได้โควต้าอีกหนึ่งใบ เพราะว่าเราเอามาแค่คนละใบถูกไหม เป็นไหนล่ะ สนุกสนาน
เออรวยๆอย่างเรา
ไปเถอะกลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ กลับบ้านเถอะ ตัวปิวเลย
อุ๊ย
ไม่เดี๋ยวเราค่อยใส่กระเป๋าตอน
ที่เราช็อปกันเมื่อกี้เหรอ โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
เยอะเยอะกับกระเป๋าตอนที่เรามาจากบ้านไป จากอะไรนะ
ตอนเรามาท้ายรถเราไม่เป็นไรเลยนะ
จากเกส
แต่ตอนนี้ปากสั่นแล้ว <laughs> ไป